นี่ น้ำพริกกะปิ แม่เล มาวันนี้เลยนี่เอาแช่ช่องฟรีซก่อนหนึ่งชั่วโมงพอมาถึง อือนี่แกะกันสดๆ หอมมาก หอมมากมาก ขอกินน้ำพริกกะปิก่อนนะ นี่ อืม อืม อร่อยอ่ะ อยากกินมือ เนี่ยอยากกินอย่างนี้มากเลย อืมมีคลุกอย่างนี้นะ น้ำพริกเขาจะมาแบบเข้มข้นเลย อืม อร่อย รสชาติเข้มข้น ไม่หวาน อืม ชอบรสจัดจ้าน เผ็ด ไม่หวาน ไม่รู้อะเราชอบ รสจัดจ้าน เปรี้ยวเค็มอันนี้มาลอง น้ำพริกมะขามผัดปลาทูนึ่งไม่เคยลองไม่เคยกินเลย ลองลองครั้งแรก โอ้โหเนื้อมาฉ่ำๆเลยขอชิมสดๆหน่อย อืม ขอขยำมือหน่อย อยากกินข้าวอย่างเงี้ย มานานแล้ว ถูกใจถูกใจ ถูกใจมากนี่มะเขือต้ม อืม สุดยอด อันนี้ก็อร่อย น้ำพริกมะขามผัดปลาทูนึ่งอร่อยมาก เนื้อ มะเขือต้มเอง อร่อยรสกลมกล่อม อันนี้ไม่เผ็ดมากแต่อันนี้เผ็ดอันนี้รสจัดจ้านเลย อันนี้คนไม่กินเผ็ด ละลายน้ำ แต่สำหรับเราถูกใจ ให้เลย มะระขี้นก ตุยตุยอย่างนี้เลยตุยตุย เนี่ยเอาสองอย่างผสมกันลงตัวแฮะ น้ำพริกกะปิ มะขาม นี่ คลุกด้วยกัน โอ้โห อร่อย ผักบุ้ง อยากกินแบบนี้มานานแล้ว